บังคับ
<laughs> เนี่ย เนี่ย มานี่ มานี่ อืม อืมอืมอืม อืมเฮ้ยอย่าเข้า เฮ้ยอย่าเข้า ไอ้หลง ออกมา
กินนมแน่จิกนมแน่ จิกนมแน่
อย่าเข้ามาตรงนี้ดิ เนี่ย อะไร อย่าจิกปากนะ
<laughs> เดี๋ยวจะสักปากให้ไงไอ้เจ้าหลงมันจะสักปากให้ สักปากให้แม่เหรอ สักปากให้แม่เลย
เจ็บ
<laughs>
ไอ้บ้า
สักปากให้แม่เลยมันรู้ว่าแม่ชอบสักปาก
เจ็บ บ้า จมูกกู อะไรเนี่ย
หิวเปล่ะมันหิวเปล่ะ
บ้า ฟันกู
มันจะขูดหินปูนให้
จิกฟันน่ะ ไอ้ร้องอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวตีนะ
หิวข้าวเปล่า
จมูกกู
ตลก
จมูกกู อย่าทำอย่างนี้ลง ดูดิไอ้นี่ จมูกเจ็บ เจ็บ อย่าทำอย่างนี้เจ็บ